สวัสดีค่ะวันนี้จะมานำเสนอ เรื่องการเขียนหลักการและเหตุผลโครงงาน
หลักการและเหตุผล คือการให้ระบุหลักการ ความเป็นมา ความสำคัญของการดำเนินการ จนตลอด ขออภัยค่ะ ตลอดจนปัญหาและความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการ และระบุด้วยว่าเป็นโครงการที่ได้ดำเนินการมาแล้ว และมีแผนจะดำเนินการต่อไป หรือโครงการที่เพิ่งริเริ่มดำเนินการ การเขียนต้องเน้นให้เห็นความสำคัญของโครงการ โดยอาจใช้คำถาม เช่น ทำไม ทำไมถึงทำ ทำแล้วจะได้อะไร ถ้าไม่ทำจะส่งผลหรือเกิดผลเสียอย่างไร หรือถ้าไม่ได้ ถ้าไม่ทำได้ไหม เพื่อเป็นการเพิ่มน้ำหนักและความสำคัญ การเขียนควรเขียนให้สิ้น ขออภัยค่ะ ให้สั้นกระชับ เข้าใจง่ายถึงสภาพปัญหาผลกระทบ และแนวทางแก้ไข
ส่วนที่หนึ่งอ้างที่มา สาเหตุ และปัญหาค่ะ
ส่วนที่สองเสนอไปว่าจะทำอะไร ทำอย่างไร ทำแล้วเป็นแบบใด แบบไหน ส่วนที่สามบอกประโยชน์ที่จะได้รับจากสิ่งที่ทำ ซึ่งควรจะนำเป็นประโยชน์ต่อสถาบันการศึกษาหรือหน่วยงานสังคม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ